โรงเรียนบ้านในช่องมิตรภาพที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ โรงเรียนได้ร่วมกับโครงการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจากการดำเนินการโครงการดังกล่าวนะครับทำให้คุณครูเนี่ยค้นพบในเรื่องของความคิดพื้นฐาน ศักยภาพของผู้เรียนทำให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้ตรงกับความต้องการและศักยภาพของผู้เรียนนะครับ
การที่เราประเมินเรื่องทักษะการคิดเด็กนะคะ มันเป็นเครื่องมือที่จะช่วยคุณครูในการที่จะออกแบบการสอนที่จะให้เหมาะสมกับผู้เรียนในชั้นเรียนที่มีการคิดเนี่ยแตกต่างกันออกไป เพื่อให้มันเหมาะสมกับนักเรียนทุกๆคนในห้องเรียนค่ะ เครื่องมือที่เอามาใช้ในการวัดก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกเนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า อี พ็อก นะคะ อี พ็อก เนี่ยนะคะจะช่วยส่งเสริมทักษะการคิดของเด็กที่เรียกว่า divergent แล้วก็ convergent นะคะ ตัว divergent นะคะก็คือฝึกให้เด็กเนี่ยคิดคล่อง คิดไว คิดไอเดียออกมาให้ได้เยอะๆ ส่วนที่เป็น convergent นะคะก็คือจะช่วยให้เด็กเนี่ยฝึกการคิดวิเคราะห์ทำให้เขาเนี่ยสามารถจะรวบยอดรวบไอเดียมาจากข้อเท็จจริงที่หลากหลายได้ค่ะสำหรับในวิชาศิลปะนะคะ ถ้าในส่วนของ Divergent เนี่ยยกตัวอย่างมีเส้นโค้งอยู่หนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็คุณครูเนี่ยก็จะให้เด็กใช้จินตนาการนะคะ ในการที่พอเห็นภาพเส้นโค้งนี้แล้วว่าเขาเนี่ยคิดถึงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใช้การจับเวลา
คุณครูจะให้เวลานักเรียน สิบ นาที ในการสร้างรูปตามจินตนาการจากเส้นโค้งที่คุณครูกำหนดให้นะคะ พร้อมไหมคะอ้าวนับหนึ่ง สอง สามเริ่มค่ะ
บางคนอาจจะวาดได้สามอย่าง บางคนอาจจะวาดได้สิบอย่าง ก็จะทำให้คุณครูเห็นว่าทักษะการคิดของเด็กในห้องเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ
นี่คือพระอาทิตย์โค้งรอบๆก้อนเมฆโค้งที่หลังเออดอกไม้โค้งที่กลีบค่ะรอบโค้งรอบๆค่ะ
ส่วน Convergent นะคะ ก็ตัวอย่างเช่นคุณครูก็มีการกำหนดโจทย์ก็คือให้มีวัตถุที่มันมีความหลากหลายกันนำมาสร้างเรื่องราวเป็นหนึ่งเรื่องราวภายในเวลาที่กำหนด
แล้วก็ภาพสุดท้ายแครอทให้เอาทั้งแปดภาพเนี่ยมาจินตนาการให้ได้ภาพหนึ่งภาพภายในระยะเวลา สิบ นาที
คุณครูก็จะเห็นเรื่องลักษณะการคิดของเด็กจากการที่เด็กๆเขาสร้างเรื่องราว มีจินตนาการ มีความสร้างสรรค์ที่มันออกนอกกรอบไปกว่าเพื่อนคนอื่นหรือเปล่านะคะ
แครอทอยู่ที่มือ กระเป๋าอยู่ที่มือ ที่พรวนดินอยู่ที่กระเป๋า ก้อนหินอยู่ที่ขา
สำหรับในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อาจจะให้เด็กๆเนี่ยลองคิดสมการออกมา
ก็คือให้นักเรียนเนี่ยค่ะใช้ตัวเลขนะคะตั้งแต่หนึ่งถึงเก้านะคะนักเรียนใช้เครื่องหมายทั้งหมดบวกลบคูณหารแล้วตั้งคำถามแล้วให้ตอบคำตอบออกมาคือเจ็ด
ค่ะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เขาจะให้เป็นคำมาสามคำ
อ่านบนกระดานพร้อมกันสิมีคำว่าอะไรบ้างคะลูก อ่ะให้หนูเอาสามคำนี้ลูกมาตั้งคำถามอ่ะให้เวลาห้านาทีในการตั้งคำถามเกี่ยวกับสามคำนี้
จอห์นซีน่าแบกหินและต้นไม้โยนไปบนดวงจันทร์จริงหรือไม่เพราะอย่างไร ตอบ ไม่ เพราะจอห์นซีน่าไม่มีแรงพอที่จะโยนไปถึงดวงจันทร์ และจอห์นซีน่าไม่มีทางทำ
ทำไมถึงไม่มีทางทำ
แล้วทำไปทำไม
ตัวเครื่องมือเนี้ยมันจะส่งเสริมให้เด็กเนี่ยรู้ว่าวิธีการที่เขาจะหาคำตอบมันสามารถจะทำได้ยังไง เขาไม่ได้เน้นว่าทุกคนจะต้องรู้คำตอบในทุกปัญหาที่เขาเจอ แต่ว่าเด็กจะใช้ชีวิตอยู่ได้เนี่ยก็คือต้องรู้วิธีการที่จะแก้ปัญหาหรือว่าหาคำตอบให้กับตัวเองได้ค่ะ เอ่อเด็กเนี่ยเมื่อผ่านกระบวนการนะคะที่ใช้ตัว อี พี โอ ซี มาแล้ว เราจะใช้ตัวเครื่องมือที่เป็น STEM แล้วก็ แวม เนี่ยมาวัดเป็น pre-test แล้วก็ post-test ค่ะ ตัว STEM เนี่ยก็จะเป็นการบูรณาการระหว่างวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็คณิตศาสตร์ลงไปในข้อสอบนะคะ โดยจะใช้ทักษะการคิดและก็องค์ความรู้จากที่เด็กเนี่ยได้ผ่านการพัฒนามาจากการผ่านกระบวนการเรียนการสอนของครูมาใช้ค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นวิชา แวม นะคะ ก็จะมาจาก Visual Art and Music ค่ะ วิชาศิลปะและดนตรีนะคะ ข้อสอบส่วนนี้ก็จะมีการผสมกันระหว่างศิลปะที่เป็นทั้งเรื่องของการวาดค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นส่วนของดนตรี
Guetos, santuários,
พี่ครับมีคนส่ง
Cafuas, Dom, dom, cagueto, som, dom, santuário.
เรามองว่าถ้านักเรียนทุกคนฝึกกระบวนการคิดตั้งแต่ต้นเขาก็สามารถคิดอย่างเป็นระบบ ถ้านักเรียนคิดอย่างเป็นระบบตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
นักเรียนก็จะมีความสุขในการเรียนการสอน โดยที่ไม่ต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม เมื่อนักเรียนมีความสุขเห็นรอยยิ้มของนักเรียนคุณครูก็จะมีความสุขอยู่ตรงนั้นค่ะ